สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอีกแล้ว ตลาดศรีสมรัตน์ ติดกับจตุจักรนะครับ ผมก็จะมาจอดรถอยู่ตลาด อยู่ทาง สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ แล้วก็จะเดินไปเอาปลา แต่ พอดีติดงาน ไม่ได้จองปลาไป ก็เลยต้องเดินหาจองร้านเดียว ของ พี่เหม่ง จองปลาสอดปลาบอลลูนปลากัดถุง แต่วันนี้คนแย่งปลากันเยอะมาก คนต่างจังหวัดมา เหมาปลา เยอะมาก แต่จริงๆก็เขาไม่ได้มาเองหรอกเขาก็ฝากแบบผมนี่แหละ ฝากซื้อ รายใหญ่กว่าผมก็มีผมก็เห็นแล้ว ที่ว่า รับเหมาส่ง หิ้วปลารายใหญ่ มีเขา รับเยอะกว่าผมอีก เป็น ครั้งหนึ่งก็ เต็มรถกระบะเขารับ ถือว่าใหญ่มีอยู่หลายเจ้า แต่เขาไม่ได้ทำ YouTube หรอกเขาก็อาจจะ ทำมานานแล้ว มีลูกค้าประจำอยู่แล้วแต่ถ้า ใครอยากได้ปลาฟรีผมยังมีแจกอยู่นะ แต่หลายคนน่ะไม่เข้าใจกติกากดติดตาม คุณกดติดตามคุณดูคลิปยังไม่ทันจบเลย คุณไม่แอดไลน์ผมมาแล้วคุณมาคอมเมนต์ถามว่า ผมทำตามกติกาแล้วผมจะได้ยังไงแล้วผมจะติดต่อคุณยังไงล่ะ ผมจะติดต่อคุณยังไง ผมก็ติดต่อไม่ได้ คุณ อยากได้คุณกดติดตาม แล้วคุณก็แอดไลน์มาถ้าคุณแอดไลน์มาคุณก็แจ้งด้วยว่า ต้องการปลาอะไร เพราะช่วงนี้ผมทำงานไม่ได้ว่าจะว่าง คนไหน ที่ว่า แอดไลน์มาผมโทรกลับ แล้ว บอกไม่ว่าง ไม่ว่างก็ ไม่ต้องแอดผมมา เพราะผมก็ไม่ว่างเหมือนกันผมตอบ คอมเมนต์ ตอบไลน์ลูกค้าก็เป็นร้อย ผมไม่ได้หยิ่งนะแต่ เวลาว่างบางครั้งผมมีช่วงกลางคืนเพราะช่วงนี้ผม มีงานพิเศษก็คือว่าผมเป็น ช่างเก่า เขามาตามผมไปทำงานผมก็ไป ถ้าอยากได้ปลาอยากฝากผมซื้อ ผมก็บอก ทุกอย่างอันไหนของดีของไม่ดี แต่ขอแค่คุณอย่าไปโทรสั่งเอง คุณโทรสั่งเอง คุณจะได้ของไม่ดี และ ถ้าคุณสั่งไปขายในจำนวนที่เยอะ ในกรณีที่ปลาตายผมจะไม่รับผิดชอบ เพราะ มันไม่ใช่ปลาผม แต่ถ้าคุณ ซื้อน้อยๆผ่านผม โดยที่ว่าไม่ใช่การฝากซื้อแบบนี้ผมรับผิดชอบ ถ้าปลาตาย แต่ถ้า ซื้อช่วงโปรโมชั่นคือว่าผมลดราคาอยู่แล้ว และการขนส่งอาจจะมีตาย2ตัว3ตัว4ตัว ถ้าช่วงโปรโมชั่นผมลดราคาอยู่แล้ว ผมก็จะไม่รับผิดชอบ เพราะว่าผมถือว่าผมขายถูกอยู่แล้ว ปกติช่องผมก็ขายถูกกว่าช่องอื่น แล้วก็จะเลือกปลาร้าน เลือกปลาคุณภาพให้ อันนี้ก็หลายร้านก็จะไม่มี อันนี้ร้านพี่เหม่งเขา ก็จะอันนี้ร้านราคาถูกจริงนะ ถ้าใครไปก็สามารถซื้อ กับเขาโดยตรงได้ ถ้ามีเวลาไปนะ แต่ ผมบอกตรงรถติดมาก เขาจะขายเฉพาะวันพุธวันเดียวร้านนี้ ก็ปลาบอลลูนก็ถุงละ150ปลาสอดก็ถุงละ150ปลาหางนกยูงก็ถุงละ150 100ตัวนะ แต่ถ้าเทียบกับร้านอื่น แต่ผมไม่เอ่ยชื่อดีกว่า มัน จะเป็นการ ไป ว่าเขาเพราะเราก็เคยซื้อไปกับเขา แต่ร้านนี้เขามาตั้งขายถูก เนี่ยนะครับ ใครจะฝากซื้อจะอะไรก็ ดูคลิปดูอะไรให้จบอยากได้ของฟรี มีนะ ผมจะพูดเลยแต่ผมจะไม่เอ่ยชื่อว่า พี่ครับผมอยากได้ปลาแต่ มีเก็บปลายทางไหมครับ สิ่งของมีชีวิตผมขายของ ผมจะไม่เก็บปลายทาง และ หลายคนก็ บอกผมว่า เคยโดนโกงโดนอะไรมา คนอย่างผมไม่เคยโกงใคร ผมส่งจริง เพราะ คลิปการส่งผมมีตลอด ยังไงก็ ฝาก กดติดตามฝากดูช่องนะครับ ถ้าใครที่จะซื้อไปขาย ใครอยากได้ปลาอยากได้อะไรก็สามารถติดต่อผมได้ แต่ผมจะบอกให้ว่าถ้าไม่เชื่อใจผม ก็ ไม่ต้องสั่งกับผม เพราะว่า ร้านในจตุจักรเนี่ย ในตลาดศรีสมรัตน์ผมจะรู้จัก หลายร้านแล้วก็ผมจะไม่ได้สั่งทุกร้านหรอก ร้านไหนมันถูกผมก็จะสั่งให้ลูกค้า เพราะว่า ถามว่าผมมีส่วนได้ส่วนเสียกับลูกค้าไหมผมก็ได้ค่าหิ้วปลา150 บาท ผมก็ต้องวิ่ง3ที่วิ่งไปหาปลา บางครั้งมันไม่ได้ร้านเดียวด้วย เพราะว่าร้านเดียวมัน ปลาอาจจะไม่ครบ คุณอาจจะอยากจะได้ปลากัด ผมก็ไปซื้อร้านถูกให้ คุณภาพดีหรือว่าร้านปลาสอดผมก็ต้องวิ่งไปอีกร้านหนึ่ง ผมก็ต้องวิ่งไปหาลังโฟมใส่ให้ ไปซื้อลังโฟมจะรู้จักก็ราคาถูกก็ใบละ50 บาท มือสอง แล้วผมก็ต้องวิ่งไปไปรษณีย์อีก ถ้าหาถูกกว่าผมไม่มี ส่วนมากเขาจะคิดเป็นจุดกัน เป็นจุด จุดละ50 บาทเขา3จุดก็150แต่ของผมมันเกิน3จุดอยู่แล้ว ที่ผมวิ่งรับปลา ในกรณีที่อยากได้ปลาดีปรึกษาผม อยากได้ปลาราคาถูกปรึกษาผม ผมจะวิ่งให้เองอย่าไปติดต่อทางร้านเอง เพราะถ้า คุณไม่มีประสบการณ์ แล้วผมไปรับ เขาก็จะยัด ในเมื่อ โทรสั่งเขาแล้วเขาก็จะยัดของไม่ดีให้ อย่างปลาแพ็คไว้นานแล้วใกล้ตายแล้วไปถึงคุณก็ตายพอดี ผมจะคัดให้ผมจะคัดกรองร้านให้เพราะร้านขาย ก็ไม่ได้ดีทุกร้านหรอก คนเรามันก็มีหลายนิสัยหลายจิตใจกัน อย่างเนี่ยลูกค้าสั่งผม ผมจัดโปรอยู่ผมก็จะ อันนี้ผมคัดให้เองเลยนะผมไปเจอ ผมถามก่อนว่าจะเอาไปเลี้ยงแบบไหนเขาบอกเอาไปกัด เอาไปกัดผมก็คัดตัวเล็กให้มันต้องเป็นปลาวัยรุ่นเอาไปกัด แต่ถ้า เป็นปลาตัวใหญ่ เป็นปลาแก่แล้ว ถ้าลูกค้าเอาไป ก็ไปกัดไม่ได้เพราะว่ามันเขาเรียกกันคนเล่นปลาเขาเรียกกันว่ามันหมดเขี้ยวหมดฟันแล้ว ผมก็จะคัดคุณภาพให้ลูกค้าถึง วันนี้เราไม่ได้กำไรวันหน้าเราก็ได้กำไร เพราะ ถ้าเราจะคิดจะทำอะไร ในอาชีพเราเราต้องทำให้เต็มที่ คลิปนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครอยาก ได้ปลา ฟรีหรือว่าจะสั่งไปขาย ก็สามารถติดต่อผมได้ ถ้าแอดไลน์มาก็ทักมาก่อนเลยว่า ผมต้องการปลาครับ หรือ ผมจะฝากซื้อปลาไปขายบอกมาแล้วก็ หรือไม่ก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ถ้าคุณไม่มีอินเทอร์เน็ต ผมโทรไปไม่ติดหรือ ถ้าคุณเจอบ้างคอมเมนต์ อย่างเขาคอมเมนต์กลับมาเราโทรไป ผมไม่ว่าง คุณจะรู้สึกยังไงล่ะ และผมไม่ได้มีเวลามา นั่งตอบไลน์ ตลอด คุณลองคิดดูถ้าคุณเป็นผม แล้ว มีลูกค้าแอดมาแล้วเราโทรกลับไปบอกไม่ว่าง ผมไม่ได้โทรไปวุ่นวาย คุณจองปลาผม คุณรู้ไหมว่า กว่าผมจะได้ปลามามันยากมาก ผมต้องโทรจองปลา กับแม่ค้าพ่อค้าโทรสั่งจองล่วงหน้า ไม่งั้นผมไปผมก็ไม่ได้ เพราะ ทุกวันนี้เขาจองกันหมด โทรจองหน้าร้านไม่มีปลาขาย ถ้าผมไปผมก็เสียเที่ยว ไม่ใช่ว่า คุณจะมาคิดว่าผม อยากได้เงินคุณแค่นิดหน่อย แล้วพอผมโทรไป กลายเป็นว่าคุณไม่รับสาย แล้วคุณจะแอดไลน์ผมมาเพื่ออะไร ครับ ยังไงก็ขอระบายหน่อยคลิปนี้ พอก็อึดอัดมานาน แต่ เรื่อง ส่งปลาเรื่องอะไรผมก็คัดคุณภาพให้เหมือนเดิม แค่ขอระบายคลิปนี้หน่อย สวัสดีทุกคนนะครับ